มาดูงานยามเย็นวันนี้นะ วันที่ 4วันนี้สู้ขัดใจเลย วันที่ 4หัวเครื่องเกียร์ขึ้นเรียบร้อยนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะ เป็นเจ้าจีก้านะ คัสซีเดิมเป็น CXZ นะ CXZ วันที่ 4หัวเครื่องเกียร์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ระบบลมด้านหลังก็เดินไว้เสร็จเรียบร้อยนะ ก็เหลือแต่แค่งาน ใส่สายเกียร์แล้วก็ มาจำระบบลมข้างหน้าแค่นั้นเองนะแล้วก็ประกอบ กระจกมองข้างฝากระโปรงหน้านะ ใส่บังโคลนหลังหัวเก๋งนี่นะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ4 วันนะครับ จบเรียบร้อยกระปุกพวงมาลัยที่ไปเอามาเมื่อเช้าก็นี่ใส่กับลูกหมากเรียบร้อย บอยไม่พลาดแน่นอนนะ จัดการให้ตัวนี้เครื่อง 6UZ นะฝาโหนก380แรงม้า ดูเลยสเปคญี่ปุ่นเลย บอกเลยสุดเบอร์อยากเห็นจีก้าก็ไม่ใช่เหรอ หลายคนยังไม่เคยเห็นไงแต่ผมทำไปเยอะแล้ว เพียงแต่ว่าไม่มีใครเห็นคลิปเฉยๆนะ ถังลมใช้เป็นซีรีส์700อ่ะดู นี่ ได้สเปคญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ4 วันผ่านไปไวเหมือนโกหก ด้านหลังระบบลมเป็นยังไง อันนี้เปลี่ยนใช้ของ second hand นะนอก นี่ second hand ทั้งหมด นะของนอกทั้งหมดระบบลมเดินให้ไว้ด้านหลัง ระบบลม body คือเดินไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาดู นี่เปลี่ยนใหม่นอกทั้งหมดนะ ระบบลมเดินมาให้เรียบร้อย คือระบบลม body นะ เดินมาเรียบร้อยหมดแล้ว ดูได้ นะ ออกมาทรงสวยแน่นอน นะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะมีบางเครื่องล่างอีกนะเดี๋ยวผมใส่ให้ครบหมดวันนี้ก็ พอละเลิกแล้ว4 วัน ผ่านไปนะครับ ดูได้เลย จิก้าอยากเห็นกัน มากไม่ใช่เหรอนะ แล้วก็ แต่โซนระยองรู้ดี จิก้าผมทำไปเยอะโซนระยองดูอยู่ก็ลอง ส่งรูปมาในคอมเมนต์หน่อยให้ดู2 คันหล่อๆเลยทีมงานหอมละลื่น นะครับ ทำไปแล้วอันนั้นรู้ๆกันอยู่นะ ก็จะได้หลายคนจะได้เลิกถามมาสักทีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะซีรีส์700ก็จะเยอะ จีก้าก็จะลองลงมาผมจะรับแค่2รุ่นนี้เท่านั้นนะ แค่2รุ่นนี้เท่านั้น ถังลม ถ้าของจีก้าผมไม่ใช้นะผมจะใช้เลือกถังลมเป็นของ36ไม่36ก็ซีรีส์700ไปเลย นะครับ ใส่ให้ เหมือนของมันเหมือนยิ่งกว่าของมันอีกบอกเลย โอ้ยยางนี่ขี้เหร่จังเลย เดี๋ยวยางเขาเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วอันนี้ใส่แค่ประคองตัวถังรถไปก่อน นี่นะ4 วัน ใครทำไม่ได้มันทำได้แน่นอน เอาอยู่ทุกคันด้วยนะครับ ก็นี่นะวันนี้สู้สุดตัว นะสู้สุดแรงเกิดเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยผลงานนะช่างบอยปทุมธานี อยากทำงานไวงานเร็วงานได้ตามสเปคก็ หลายคนก็ยังสงสัยว่าผมอู่อยู่ที่ไหนผมไม่มีอู่ไม่มีหน้าร้านนะครับผมรับทำนอกพื้นที่ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไร อยู่ที่ไหนก็ไปทำให้หมดอันนี้ก็นอกพื้นที่เหมือนกันนะเนี่ยที่มาทำเนี่ยก็นอกพื้นที่นะ อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรลองโทรมาสอบถามนะครับก็คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม